สวัสดีค่ะทุกท่าน เดือนเมษายนของทุกปีอะค่ะ เราจะเป็นในวันที่ 30 เมษายน มันเป็นวันงานวันคุ้มครองผู้บริโภคประเทศไทยนะคะ อยากบอกแบบนี้ค่ะ วันนี้ผู้บริโภคอะถูกเอาเปรียบ ถูกหลอกลวงนะคะ ในการซื้อสินค้าในการใช้บริการต่างๆ แล้วก็ยังมีปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้นะคะ การมีสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะ คือทางออก วันนี้เราทำอะไรบ้าง เราทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนนะคะ ให้ความรู้กับผู้บริโภคว่าสิทธิผู้บริโภคคืออะไรบ้าง เวลามีปัญหาเราสามารถมีช่องทางในการร้องเรียนที่ไหนนะคะ วันนี้เรามีหน่วยงานประจำจังหวัดทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียน รวบรวมข้อมูลสถานการณ์ปัญหา รวมไปถึงเรื่องของการนำเอาข้อมูลสถานการณ์ปัญหาเนี่ยค่ะนำไปสู่นโยบายกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาผู้บริโภค มากไปกว่านั้นค่ะ เรามีหน้าที่ในการ เจรจาไกล่เกลี่ยนะคะ กับคู่กรณีหรือแม้กระทั่งฟ้องคดีให้ผู้บริโภค อยากเชิญชวนผู้บริโภคแบบนี้ค่ะ วันนี้ท่านผู้บริโภคแต่ละท่านเจอปัญหาอะไรบ้าง เช่น ซื้อสินค้าออนไลน์แล้วไม่ได้สินค้า หรือสินค้าไม่ตรงปกนะคะ รวมไปถึงเรื่องอะไรคะ เรื่องของการถูก SMS หลอกลวงหรือเงินกู้ออนไลน์นะคะ สามารถเข้ามาขอคำปรึกษานะคะ หรือว่าวิธีการเพื่อแก้ไขปัญหา เช่น วันนี้ค่ะ มีแอปบอกว่าคุณได้เงินนะคะ กดเข้าไปปุ๊บ กดกดกดไป ปรากฏว่ากู้เงิน 5,000 แต่ได้เงินมาแค่จริง ๆ ไม่ถึงนะคะ เพราะเขาหักค่าดำเนินการ ก็สามารถเอาเรื่องแบบนี้ค่ะมาหาทางออก เช่น อันที่หนึ่งเลยค่ะ เราต้องเรื่องนี้เองไปแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็คือไปแจ้งลงบันทึกประจำวันเนาะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการซื้อสินค้าแล้วไม่ได้ของอะค่ะ อันที่หนึ่งเลยค่ะ เราเอาเขาเรียกว่าสลิปหรือการโอนเงิน หรือแคปหน้าจอ ไปลงบันทึกประจำวันค่ะ ถ้าโอนเงินไปแล้วเรามีเลขที่บัญชีค่ะ ลงบันทึกประจำวันเสร็จขอดำเนินการอายัดบัญชีนะคะ แบบนี้คือการคุ้มครองเบื้องต้น แต่ผู้บริโภคส่วนใหญ่บอกว่ามันเป็นขั้นตอนที่เยอะยุ่งยาก อยากบอกแบบนี้ค่ะ กฎหมายระบุไว้ผู้บริโภคไทยมีสิทธิ์ต่างๆ เช่น ข้อที่ 1 ต้องได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะ หรือสรรพคุณของสินค้าอย่างครบถ้วน อันที่ 2 ค่ะ มีสิทธิ์ที่จะซื้ออะไรก็ได้ตามอิสระนะคะ ไม่เป็นการยัดเยียด อันที่ 3 ค่ะ สินค้าต้องได้รับคุณภาพและมาตรฐานนะคะ ที่สามารถใช้การได้ อันที่ 4 ค่ะ เรื่องของสัญญานะคะ เราต้องได้รับการทำสัญญาที่เป็นธรรม สุดท้ายค่ะ เมื่อผู้บริโภคมีปัญหานะคะ ต้องได้รับการชดเชยเยียวยา ทั้ง 5 ข้อนี้ค่ะ มีมานานแล้วแต่ผู้บริโภคยังไม่เข้าถึง ตอนนี้จังหวัดพะเยาค่ะ เรามีช่องทาง Facebook นะคะ แอด inbox มาเลยค่ะ ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนะคะ หรือสภาผู้บริโภคจังหวัดพะเยา สามารถรับเรื่องร้องเรียนนี้โทรมาหาก็ได้ค่ะ แชทมาไลน์มาก็ได้นะคะ เราพร้อมให้ความช่วยเหลือต่างๆ เรื่องตรงนี้ การแก้ไขปัญหาเป็นเรื่องง่าย เพียงแต่ท่านสามารถลุกเข้ามา แล้วก็เราพร้อมยินดีแก้ไขไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ปัจจุบันเราพบว่าตอนนี้มันมีการถูกหลอกในหลายรูปแบบ เช่น อันที่ 1 SMS บอกว่าคุณคือผู้โชคดีใช่ไหมคะ อันที่ 2 โทรศัพท์มา อันที่หนึ่งก็คือเรื่องจดหมายใช่ไหมคะ สรรพากรต่างๆโทรมา ยืนยันนะคะว่าข้อมูลพวกนี้ไม่จริง ใครได้รับไม่ต้องไปทำอะไรตามนะคะ หน่วยงานราชการไม่มีการใช้โทรศัพท์ในการติดต่อหรือเจรจาแบบนี้นะคะ ถ้ามีเราสามารถโทรไปเช็คกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ไม่มีอะไรได้ง่ายมาแบบฟรีๆนะคะ ยืนยันนะคะ อะไรที่เขาบอกให้ลงทุนต่างๆ ไม่เป็นจริงค่ะ แต่ถ้าเกิดปุ๊บมีปัญหาเรามาหาทางออกได้ ของหน่วยงานประจำจังหวัดพะเยาอะค่ะเรายินดีช่วยเหลือแบบนี้ได้ค่ะ